ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่มีความสำคัญนะคะ หากตรวจพบโรคได้เร็วก็จะรักษาหายได้ ไปฟังอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ อาจารย์คะการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ มันสำคัญอย่างไร แล้วก็ทำไมเราต้องตรวจด้วยคะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นลำดับต้นๆทั้งเพศชายและเพศหญิงครับ การวินิจฉัยมะเร็งลำไส้ในคนไข้ที่มาพบแพทย์ตอนที่มีอาการแล้วการพยากรณ์โรคไม่ค่อยดี แต่ถ้าเราตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในคนไข้ที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ยังไม่มีอาการ การตอบสนองต่อการรักษาดี อัตราการเสียชีวิตน้อยลงอย่างมาก นอกจากนั้นถ้าเราตรวจเจอรอยโรคที่เรียกว่าติ่งเนื้อ คือรอยโรคก่อนเป็นมะเร็งลำไส้แล้วเราตัดออก พวกนี้ลดอัตราการเกิดมะเร็งลำไส้คือเราไม่เป็นมะเร็งได้ด้วยเลยครับ
ฟังแล้วน่ามาตรวจมากๆเลยค่ะอาจารย์ แล้วกลุ่มเสี่ยงล่ะคะอาจารย์คือกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มเสี่ยงหลักประกอบไปด้วยคนอายุมากกว่า 50 ปีครับ คนที่มีประวัติเป็นโรคของลำไส้ ไม่ว่าจะมีติ่งเนื้อของลำไส้ใหญ่ มีประวัติลำไส้อักเสบเรื้อรัง หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
ก็จะมี4กลุ่มใหญ่ๆนะคะอาจารย์ แล้วอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนของการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
วิธีการตรวจมี 3 วิธีหลักครับ อันแรกคือการตรวจอุจจาระหาเลือดปนแฝง
ค่ะ
อันที่ 2 คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ลำไส้ใหญ่ เทคนิคเป็นการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์บริเวณลำตัวประมวลภาพเป็นผนังของลำไส้ ข้อดีก็คือมีความไวสูงพอสมควร ข้อจำกัดหน่อยก็คือถ้าเราตรวจเจอรอยโรคในลำไส้ต้องนัดมาส่องกล้องเพื่อตัดออก
ค่ะ
สุดท้ายก็คือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ข้อดีก็คือเราตรวจผิวลำไส้โดยตรง เพราะฉะนั้นเห็นผิวลำไส้ได้ชัดเจน ถ้าตรวจเจอรอยโรคที่เรียกว่าติ่งเนื้อ เราสามารถตัดออกตั้งแต่ก่อนเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นพวกนี้ลดอัตราการเสียชีวิต แล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เพื่อคัดกรองมะเร็งลำไส้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมาก
ทีนี้เรื่องของการส่องกล้องค่ะได้ยินอยู่บ่อยๆค่ะอาจารย์บางท่านอาจจะยังมีความกังวลค่ะที่จะมาตรวจอาจารย์เชิญชวนหน่อยได้ไหมคะให้เขามาตรวจกันค่ะ
โดยทั่วไปการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เป็นการตรวจที่มีความปลอดภัยสูงครับ ความเสี่ยงของผู้ป่วยแต่ละท่านจะถูกพิจารณาโดยอาจารย์เจ้าของไข้ที่นัดไปส่องกล้อง แนะนำเชิญชวนให้มาส่องกล้องลำไส้ใหญ่กันครับ เราจะได้ตรวจเจอป้องกันรอยโรคตั้งแต่ก่อนเป็นมะเร็งได้ด้วยเลย
ขอบคุณอาจารย์สำหรับคำแนะนำดีๆมากเลยนะคะชวนกันไปตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน